Complaciendo para todos los bailadores con esta rola que dice: Un, dos, tres, cuatro. ¡Eso!
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องนะฮะ The Request นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาบอกโทรศัพท์นะครับที่ผมเคยใช้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วไปชมกันเลยครับ ก็เครื่องแรกนะครับผมเป็นเครื่อง iStyle ครับผม นะครับ หน้าจอเล็กมากเลย นะครับ เครื่องนี้ก็พร้อมใช้ฮะสายชาร์จก็มีฮะ โอเคนะครับก็ อันนี้ครับเป็นเครื่องแรกนะครับผม ก็กล้องนะฮะสองล้านพิกเซล เครื่องโคตรแหลกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ คลิป อี พี ที่สองครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดเครื่องนี้ให้ดูนะครับ เครื่องต่อไปนะครับผมก็ เป็นรุ่น ทู นะครับ ทู ครับ สามจุดห้า ครับ สามจุดห้า ทักนะครับ เป็นหน้าจอนะฮะ สามจุดห้า ครับ สามจุดห้า นิ้วครับ นะครับ รุ่นต่อไปนะครับ เป็นรุ่น ไอ คิว ฮะ ห้าจุดหนึ่ง Pro นะครับ เป็นเครื่องหน้าจอ ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผม ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ ไปแล้วครับ แล้วเครื่องต่อมาครับผมเป็น ทู สี่จุดศูนย์ นะ สี่จุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ นะครับ
ทำไมอ่ะ เมื่อวาน
ก็ สี่จุดศูนย์ เลยนะครับ ก็หน้าจอนี้สี่นิ้วครับ จาก ห้าจุดหนึ่ง นิ้วฮะ ลงมาเหลือสี่นิ้วฮะ เครื่องแตกอะไรเรียบร้อยแล้ว แบตเตอรี่ไปหมดแล้วนะครับ ก็นะครับ เครื่องต่อมานะครับ เป็น เครื่องนะครับ อ๋อ เอ เอส ครับ นี่ครับ เอ เอส ครับ นี่ครับ ใช้งานได้ครับ นี่นะครับ นี่ครับ เป็นรูปลอสซี่อ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ลอสซี่ มาเควสฮะ มาเควสยกล้อฮะ สองนิ้วให้กำลังใจ นะครับ เครื่องนี้ครับ เป็นเครื่องหน้าจอ ห้า นิ้วนะครับ ห้า นิ้ว ครับ ตอนนี้ยังใช้ได้อยู่ครับ แล้วก็เครื่องต่อมาผมเป็นเครื่องที่ ซื้อมาแล้วแบบ พังง่ายที่สุดแล้ว อ่ะ ให้ทายรุ่นอะไร อ่า งง อ่ะ เดี๋ยวแกะเคสให้ดู นี่ฮะ มาให้ดู สีทองด้วย นี่ครับ iPhone ห้า ครับ iPhone ห้า ธรรมดานะครับ เนี่ย iPhone ห้า นี่ ก็เครื่องนี้ซื้อมานะครับ จาก Lazada ก็ใช้ถึงเมื่อเดือนมิถุนา มิถุนานี้มิถุนาปีนี้ครับ ก็ยังน่าจะใช้ได้อยู่ แต่แบตหมด แล้วเครื่องต่อมาครับผมเป็นเครื่องที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเครื่อง Samsung ฮะ เจ หก ครับ ได้เมื่อเดือนตุลาครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมเอาของ iPhone นะฮะ ไปส่องนะฮะ นี่ครับ เครื่องนี้นะที่ผมถ่ายอยู่นะครับ เนี่ย โอเคครับ เนี่ยฮะ เครื่องนี้ก็ซื้อมาที่ร้านโทรศัพท์นะฮะ ก็เครื่องที่ผมเหลืออยู่ก็มีอยู่สี่ สี่เครื่องนะครับ ก็ เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมนะฮะ จะมาเปิดเครื่องที่ติดนะฮะ ก็คือสามเครื่องนี้ครับ แต่ว่าเครื่องนี้เราเปิดไปแล้วครับ ก็เหลือแค่สองเครื่องนี้ครับ นะครับ สองเครื่องนี้ สองเครื่องนี้ นี่ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่ช่อง The Request นะครับ ขอจบคลิปตรงนี้ครับ สวัสดีครับ
Bailadores con esta rola que dice: Un, dos, tres, cuatro.